สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะลิศอยู่ตรงถนนพระราม 1ค่ะโลตัสนะคะโลตัสพระราม 1ใกล้ๆกับแยกเจริญผลนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดเจริญผลค่ะเพื่อนๆก็ข้างๆเทคโนนะคะเทคโนปทุมวันนะคะ ลิศพาเพื่อนๆมาที่ร้านแม่พริ้งนะคะแม่พริ้งส้มตำค่ะร้านอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยหน้าตลาดเลย โอ้โหมีอาหารอีสานแซ่บๆเยอะเลยแม่พริ้งสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ อาหารอีสานแซ่บๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
นี่ลิศเจออะไรนะแมงใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แมงนะคะถุงละเท่าไหร่คะพวกนี้
มาถุงละ30
ถุงละ30นะคะแล้วพวกกับข้าวล่ะคะ
กับข้าวต่างๆมี30กับ40แล้วก็มียำมะม่วง
ยำมะม่วงไหนเอ่ย
ม่วงนี้กำลังนี่ยังไม่ได้ทำขึ้น
อ๋อกำลังทำนะคะแม่พริ้งกำลังทำอยู่นี่กำลังปอกอยู่
ยังไม่ ใช่
โอ้ยซุปหน่อไม้ก็น่ากินอ่ะ
ซุปหน่อไม้แล้วก็มีน้ำยาป่ามีแกงเปิด
อันนี้อันไหนแกงเปิดเอ่ยอันนี้ป่ะอัน
นี่ใช่ค่ะ
นี่นะคะเนี่ย อันนี้ค่ะแกงเปิดนะคะ แกงเปิดน้ำยาป่าตัวไหน
ยาป่ามันอยู่ด้านหลัง
อ๋อยังอยู่ด้านหลังอ๋อมีสองฝั่งนะคะ
ใช
มีอ่ยู่สองฝั่ง
ใช่สองข้าง
นี่ขายอยู่ใกล้ๆกับพี่มะกาแฟนะคะนี่อยู่ใกล้ๆกันร้านกาแฟนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะตลาดนี้แม่ค้าน่ารักนะ
จ้า
บรรยากาศเป็นกันเอง
ได้จ้ะ
อันนี้ลาบเหรอคะหนูขออนุญาตจับนิดนึง
ได้ค่ะมีลาบ วันนั้นลาบปลาดุกจ้ะ
ลาบปลาดุกนะ แมงนี่เขาเรียกแมงอะไรอะคะพี่แม่พริ้ง
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรตัวไหมตัวไหมตัวหมอน
อ๋อ <laughs> ตัวไม้อ่อนนะคะตัวไม้อ่อน
ตัวไหม ไหมอ่อนเรียกตัวหมอนอ่ะ
ตัวหม่อนอ่ะตัวหม่อนใช่ใช่
ที่เขามาทำเป็นผ้าถุงอ่ะผ้าทอ
อ๋อ
เข้าใจนะ ที่ทำเป็นผ้าทอแล้วนะ
หนูเคยเห็นแล้วแหละ เอามากินได้มันใช่ไหม
มัน
ปลาทูนะคะ
น้ำพริก
กับข้าวก็อยู่ที่ประมาณ30 บาท40 บาทนะ
30 ถึง 40แค่นั้นจ้ะส้มตำมียำมะม่วงมีแกงเปิดมี
มีส้มตำ
ตำป่า ได้ค่ะมีตำป่าตำซั่ว ตำโคราชตำไทยตำถั่วตำแตง
โหมีหลายอย่างมากเลย คืออาหารอีสานนะคะทำได้หลายอย่างนะคะพวกลาบพวกอะไรทำได้หมดนะคะ ขายตั้งแต่กี่โมงอะคะเนี่ย
ขายตั้งแต่7 โมงถึง5 โมงเย็น
โอ้ขายยาวเลยค่ะ7 โมงถึง5 โมงเย็นนะคะ
ขายน้ำยาป่าทางนู้นเลย
มีน้ำยาป่าเดี๋ยวหนูไปน้ำยาป่า เดี๋ยวหาทางไปก่อนนะคะทางนี้ดีกว่า อันนี้เป็นร้านน้ำส้มนะคะเนี่ยขายส่งนะเพื่อนๆร้านนี้สวัสดีเฮีย
ดีครับ
ข้าวมันไก่ค่ะ ข้าวมันไก่นะคะเจ้าอร่อยนะคะเพื่อนๆมาสักประมาณ8 โมงได้กินนะคะข้าวมันไก่ร้านเนี้ย
ได้กินค่ะ
อันนี้นะคะ น้ำยาป่า อ๋อหนูจำได้แล้ว เจ้าขายดีเลยตอนนั้นที่หนูมาเนี่ย น้ำยาตรงเนี้ย
ใช่
อันนี้ยังเช้านะคะ
ตอนนี้ตอนเช้าอยู่แต่ช่วงนี้มันเจอโควิดหน่อย
มันก็เลยจะนิ่งๆนิดนึง
กระทบไปบ้าง
แต่ก็ยังพอได้นะ สู้ๆกันไปนะคะ
ฮะ
ตักไออะไรนะให้หนูหน่อยนะ
อะไรนะคะ
พริก
อ๋อนี่พริกเดี๋ยวพริกป่น
นี่ หม้อเปิดแล้ว หอมเลยอ่ะพอเปิดฝาหม้อ โอ้ยหอมจังเลยแม่พิง
ลองทานดูได้นะ
โอ้ยหอมมากอ่ะ
อันนี้นี่
พริกป่นนะไม่มีอ่ะ
พริกป่นเหรอ
เออหนูจับพริกป่น
แล้วอยากกินพริกป่นเหรอ
ผักก็เลือกเอาได้เลยนะคะ แม่พิงน้ำยาขายยังไงเอ่ย ชุดละ40นะคะ มีน้ำยาป่าอย่างเดียวเหรอ
ทำน้ำยาป่าอย่างเดียว
ขายวันอะไรบ้างคะแม่พิง
ไม่แต่เริ่มตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์จ้ะ
หยุดวันจันทร์วันเดียวนะคะ ตลาดเนี้ยเป็น
ใช่ใช่ตลาด
ทั้งตลาดนะคะ หยุดวันจันทร์นะคะ
ใช่ใช่ทั่วตลาดเลย ไม่เอาขาไก่เอาแต่ลูกชิ้น
อันนี้เอาแต่ลูกชิ้นนะคะ มีขาไก่ด้วย แล้วก็มีลูกชิ้น
ลูกชิ้น อร่อยนะแวะทานได้นะคะ
มันน่ากินจังเลย เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ดมากจ้ะ
ไม่เผ็ดมากนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเพียงแต่เอาใจพริกโรยหน้าเอา
อ๋อ เพื่อนๆร้านแม่พิงเขาจะอยู่สองฝั่งนะคะ มีน้ำยาปลาขนมจีนนะคะ แล้วก็เป็นอาหารอีสาน
กับข้าวต่างๆอาหารอีสาน
กับข้าวต่างๆนะคะ ส้มตำมีหมดเลย
มีหมดทุกอย่าง ตำซั่วตำมั่ว
ขาย ตำมั่วตำซั่วแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งด้วย <laughs> สั่งอะไรทำได้หมดนะคะ
ได้
แม่พิงถ้าใครอยากทานส้มตำอยากสั่งส้มตำเอาไว้ก่อนเนี่ย
ศูนย์
หรือว่าให้แม่พิงตำเอาไว้เยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไปออกงานไปไหม
ถ้ามันปกติก็เคยออกงานอยู่นะแต่ช่วงนี้มันเจอโควิดมันยังไม่เคยอันนี้อยู่ยังติดขัด
ต้องโทร ลองโทรมาคุยก่อนเนาะ
จะต้องให้โทรมาคุยก่อนนะคะ
งั้นถ้าอยากกินเนี่ยโทรมาสั่งไว้ก่อนได้ แล้วให้มอเตอร์ไซค์หรือให้อะไรมาซื้อนะคะ
ได้จ้ะได้ ให้มอไซค์มาก็ได้จ้ะ
ค่ะเบอร์โทรอะไรคะแม่พิง
094
ค่ะ
989
ค่ะ
4664จ้า
094 989
4664
4664 นะคะ
จ้ะ
เมื่อก่อนแม่พิงขายอยู่ที่จุฬาเหรอคะโรงพยาบาลจุฬานะ
ที่โรงพยาบาลจุฬาตรงหน้าธนาคารไทยพาณิชย์ถนนอังรีดูนังอ่ะ
ขายอยู่ตรงนั้นมาก่อนนะคะ
ขายตรงนั้นมาก่อนเลย
แล้วก็ย้ายมาขายที่นี่นะ
ตรงนี้
ยำมะม่วงขายดีนะคะ เยอะนะคะเนี่ยกุ้งแห้งเยอะมากเลยอ่ะ40 บาทเรียกว่ากุ้งแห้งเยอะมาก กุ้งแห้งถั่ว ก็แวะมาตลาดนี้กันนะคะ แล้วก็มาห้างโลตัสก็ได้นะคะ พระราม 1นะคะ
กับข้าวอร่อยหลายอย่าง
กับข้าวอร่อยหลายอย่างเจ้าเก่าแก่นะคะ
อืม
เจ้าเก่าแก่ขายกันมานานนะคะเนี่ยบรรยากาศรอบๆเนี่ยน่ารักนะคะ
ข้าวมันไก่ข้าวกรอบ
ส้มตำ ข้าวมันไก่ข้าวหมูกรอบหมูแดง
ข้าวหมูกรอบหมูแดงมีไก่ทอดด้วย
มีไก่ทอดด้วยร้านนี้ลิต้องโดนนะร้านเนี้ย <laughs> มาทีไรนะมาเช้านะคะแล้วเขาจะตั้งร้านยังไม่เสร็จ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้กินอยู่นะคะ ไหนๆมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆจะเดินยาวๆสักรอบหนึ่งนะ ตอนนี้ก็นั่งกินกันได้แล้วนะคะ เอ๊ะคุณยายที่ขายขนมหวานไม่มาแล้วเหรอคะ
โอ้ยขายนมหวานเหรอคะ
คุณยายที่ขายขนมหวานที่เป็นตะกร้าตะกร้ากระจาดกระจาด
อ๋อกระจาดไม่มาวันนี้ไม่มาค่ะ
ไม่มานะคะ ไหนยำมะม่วง <laughs> อุ้ยน่ากินมาก
ยำมะม่วงรสเด็ดนะช่วงนี้มีลูก
เต็มที่เลยมีถั่วนะคะ มีหอมแดงแล้วก็เป็นน้ำยำนะคะ น้ำยำนี่ก็จะหวานหน่อยใช่ไหมคะ ตัดกับมะม่วงนะ อย่างนี้ถุงเท่าไหร่คะแม่
อย่างนี้ถุงละ40จ้ะ
40 บาทนะคะของที่นี่ประมาณ
จ้ะ
30-40 นะคะ
30 40เนี่ยอร่อยนะแวะทานได้นะ
แคบหมูแล้วคะ อะไรนะคะ
แวะทานได้นะคะ
แวะทานได้นะคะ อยู่ปากซอยเลยเนี่ย มาง่ายมาสะดวกนะคะลินั่งรถเมล์มานะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะใกล้กับสนามกีฬาแห่งชาติ
347 35
47 15 นะคะ มาบุญครอง สยามอะไรเนี่ยใกล้ๆนะคะ
สยามมาบุญครองเนี่ย
อยู่ใกล้นะคะเพื่อนๆไม่ไกลเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นตลาดอยู่ในย่านชุมชนกลางเมืองเลยนะคะ
ใช่ใช่ ได้ค่ะ
น่ายำมะม่วง
ปกติมันจะมีตำกระท้อนแต่มันหมดหน้ามันแล้วค่ะตำกระท้อนจะอร่อยมากเลย ได้แล้วค่ะ
ตำกระท้อนมีด้วยนะคะ
ตำกระท้อนตำกล้วยพวกนี้มันเป็น
อันนั้นหอยหรือเปล่าคะ
อันนี้มันเป็นตำป่าพอดีมัน
ตำป่านะคะ
ยังจัดไม่เสร็จ
ตำป่าก็จะมีพวกหอยพวกอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แซ่บค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณมากค่ะ มีมะม่วงน้ำปลาหวานก็มีนะคะ
มะม่วงน้ำปลาหวานก็ม
มะม่วงน้ำปลาหวานกะปิ
ี แคบหมูถุงละเท่าไหร่อะคะ
แคบหมูมัน20-30จ้ะ
อ๋อ 20-30 มีหลายราคานะคะ
มีหลาย ราคาปกติค่ะ ไม่ได้นะคะแวะทานได้ชิมกันได้จ้ะ
หอม <laughs> หอมหอมมะม่วง
อ๋อใช่ไหม
หอมมะม่วงค่ะเพื่อนๆ ก็ เอาละค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะลิศฝากร้านแม่พริ้งนะคะส้มตำร้านแม่พริ้งเอาไว้ด้วยนะคะ
ของนาข้างโลตัสหนู
ข้างโลตัสพระราม 1ค่ะแยกเจริญผล วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาธุค่ะสาธุจ้ะ
แม่พริ้งขอให้ขายดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เช่นกันค่ะ